สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนทัพช้างศึกจับตานักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังศึกเอเชียคัพงานนี้แฟนบอลชาวไทยอาจจะเจอเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่อาจมีสิทธิ์ได้เห็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งรายการเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เป็นรายการถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียซึ่งมีแมวมองจำนวนมากจากทวีปเอเชียรวมถึงทวีปยุโรปเข้ามาติดตามดูฟอร์มของนักเตะที่ลงแข่งขันในครั้งนี้โดยเฉพาะแมวมองจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งช่วงหลังนำเข้านักเตะจากเอเชียอย่างต่อเนื่องทั้งนักเตะจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หนึ่งในนักเตะไทยที่มีสิทธิ์จะโชว์ฟอร์มเข้าตาแมวมองจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ก็คือนิโคลัส มิเคลสันเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในเกมดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมาเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงใดโดยไม่กลัวศักดิ์ศรีของนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเขาเป็นคนเดียวที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ยังเล่นอยู่ในยุโรปอีกด้วยจับตาดูให้ดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์โดยย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีโอกาสเป็นไปได้ หากโชว์ฟอร์มได้ดีในศึกเอเชียนคัพครั้งนี้ นัดแรกวันนี้โปรแกรมวันแรกเปิดฉากเอเชียนคัพ 2023 เปิดฉากวันนี้แล้วนะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เตรียมเปิดฉากนัดแรกวันที่ 12 มกราคม คู่แรกของทัวร์นาเมนต์แมตช์จะเป็นการประเดิมนัดแรกของกลุ่ม A ซึ่งทีมร่วมสายประกอบไปด้วยกาตาร์เจ้าภาพจีนเลบานอนและทาจิกิสถานโดยทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพอันดับที่ 58 ของโลกจะลงสนามพบกับทีมชาติเลบานอนทีมอันดับที่ 107 ของโลกในการแข่งขันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยณสนามลูซาลีสเตเดียมประเทศกาตาร์ส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิจิอิเพิ่งจะเดินทางถึงประเทศกาตาร์ในวันนี้ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายที่เดินทางถึงประเทศกาตาร์โดยจะลงซ้อมในทันทีโดยไทยอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานและโอมานโดยทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติคีร์กิสถานนะครับทีมอันดับที่ 98 ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในวันที่ 16 มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งณสนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม ชาติสุดท้ายถึงกาตาร์วินาทีทีมชาติไทยชุดใหญ่เดินทางถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เรียบร้อย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮามัดกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นทีมสุดท้ายที่เดินทางถึงประเทศกาตาร์ ทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิจิอิอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานและโอมานทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ 98 ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลกวันที่ 16 มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งณ สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมนะครับ มิซาเรียกแข้งคอนซาโดเลซัปโปโรเข้าแคมป์เก็บตัว 15 มกราคมนี้ สุภโชคคนเดียวที่ไปช่วยทีมชาติมิซานะครับมิฮาโรเปโตวิชกุนซือใหญ่ของทัพ คอนซาโดเลซัปโปโรประกาศเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นแล้วในวันที่ 15 มกราคมนี้ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ โดยมิซามิไฮโรเปโตวิชวางคิวฝึกซ้อมปรีซีซั่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรเอาไว้ 2 แคมป์เริ่มจากแคมป์แรกที่จังหวัดโอกินาวะระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์จากนั้นทำการปล่อยนักเตะพัก 3 วันเพื่อเตรียมตัวเข้าแคมป์ที่ 2 ณ จังหวัดกุมาโมโตะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งทางเจ้าเช็คสุรโชคสรชาติแนวรุกทีมชาติไทยของพวกเราที่ทำผลงานได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นนักเตะเพียงคนเดียวภายในทีมที่มีชื่อถูกเรียกตัวไปเล่นให้กับทีมชาติและตอนนี้สุภโชคสรชาติก็อยู่ในแคมป์ทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเอเชียคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งหากทีมชาติไทยร่วงตกรอบเป็นกลุ่มจะทำให้เจ้าเช็คเข้าแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นช้า กว่าเพื่อนนะครับก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์แต่ถ้าหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จเจ้าเช็คจะต้องรอปรีซีซั่นในแคมป์ที่ 2 ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งจะมีเวลาซ้อมกับทีมคอนซาโดเลซัปโปโรเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นก่อนเจลีกฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากโดยนัดแรกคอนซาโดเลซัปโปโรบุกมีคิวไปเยือนอาวิสปาฟุกุโอกะในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ค่าเหนื่อยไม่ใช่ปัญหาซิโก้เปิด 2 ชื่อแข้งทีมชาติไทยเดินหน้าดึงร่วมทัพฮานอย FC งานนี้มีสะเทือนแน่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหลังรับงานคุมทีมแชมป์เก่าวีลีกฮานอย FC ว่านักเตะที่เขาต้องการดึงไปร่วมทัพทีมใหม่นั่นก็คือ2นักเตะตัวท็อปทีมชาติไทยอย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินและธีราทรบุญมาทันส่วนเรื่องค่าเหนื่อยนั้นไม่มีปัญหาสโมสรแห่งนี้พร้อมที่จะทุ่มหมดหน้าตักอยู่แล้วเครดิตจากเพจบีบางประกงนะครับเอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง สะเทือนวงการฟุตบอลไทยบุรีรัมย์จัดโหดเสริมทัพ3แข้งลูกครึ่งไทยเพื่อล่าแชมป์เลกที่2อนาคตทีมชาติยังโหดนะครับเปิด3แข้งลูกครึ่งไทยว่าที่แข้งใหม่ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลุยเลกที่2ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รายแรกลูกครึ่งไทยอังกฤษสยามยับกองหน้าในวัย 19 ปีที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าปีกซ้ายส่วนรายที่2ลูกครึ่งไทย USA ไมกาดูโชนี่ประกันหลังในวัย 20 ปีส่วนรายที่3ลูกครึ่งไทย USA โจนาดูดิซี่ดาวรุกในวัย 18 ปี ซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับโดยเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและรวมถึงกองหน้าตัวเป้าอีกด้วยโดยการเสริมทัพในครั้งนี้ของบุรีรัมย์ไม่ได้มองแค่ปัจจุบันเท่านั้นแต่พวกเขามองไปไกลถึงอนาคตของวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียว เผยเบื้องหลัง PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียคัพไทยเป็นชาติเดียวของทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่เข้าร่วมการแข่งขันที่ยังไม่ทำการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดก่อนที่ล่าสุดจะมีรายงานมาว่า 99.99% ที่ PPTV HD 36 ช่องฟรีทีวีเข้ามารับหน้าสื่อในการถ่ายทอดสดเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ รายการถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียโดย 4 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยมีรายงานนะครับว่าที่ฟรีทีวีสามารถปิดดีลในครั้งนี้สำเร็จทันควันเบื้องหลังนั้นก็คือการดำเนินการของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เศรษฐาทวีสินได้ให้สัมภาษณ์เพียงวันเดียวหลังมีแฟนบอลสอบถามถึงประเด็นการถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ดีลการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดครั้งนี้ก็ปิดดีลได้เนี่ยทันทีบอกเลยได้ใจแฟนบอลชาวไทยไปเต็มๆนะครับ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 12 มกราคม